เมื่อคนที่เขาบอกว่าเขาเป็นช่างคว้านเขาบอกมาว่าถ้าไปคว้านลูกสูบหลวมในลักษณะแบบนี้ ทิ้งลงปอกได้เลยแบบนี้นะ ทิ้งลงปอกได้เลยแบบนี้นะ เนี่ยเห็นไหม เขาบอกว่าถ้าเราคว้าน มาหลวมในลักษณะแบบนี้มันจะทำให้ปากแหวนมันห่าง นะ ถ้าคว้านหลวมปากแหวนห่างแน่นอนเขาบอกมาอย่างนี้นะครับทุกท่านเขาบอกมาอย่างนี้นะถ้าคว้านหลวมแหวนห่างชัวร์ๆเลยนะ ทีนี้ ผมถามหน่อยถามจริงๆว่าคุณมีความรู้มีข้อมูลจริงหรือเปล่าแต่ทำไมเวลาคอมเมนต์เข้ามามันคอมเมนต์เหมือนคนไม่มีข้อมูลอะไรสักอย่างเลยนะครับเพื่อนๆดังนั้นวันนี้เราก็จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะทำคลิปตอบเลยนะโดยเขาบอกมาว่าถ้าคว้านลูกสูบหลวมถ้าคว้านลูกสูบหลวมแบบทิ้งตกเงี้ย ปากแหวนมันจะห่างนะอันดับแรกเลยนะเราก็จะตอบคอมเมนต์ว่าเวลาที่เราใส่แหวนเข้าไปภายในกระบอกสูบเวลาที่เราใส่แหวนเข้าไปเนี่ยนะปากแหวนจะต้องไม่ชนกันนะปากแหวนจะต้องไม่ชนกันนะต้องบอกไว้ก่อนนะ ปากแหวนจะต้องไม่ชนกันนะปากแหวนจะต้องไม่ชนกันนะเวลาใส่เข้าไปนะ ทีนี้นะครับนี่ก็คือข้อมูลข้อความเป็นจริงนะปากแหวนมันจะต้องไม่ชนกันเวลาที่เราประกอบเข้าไปกับกระบอกสูบถ้าสมมุติว่า เราขัดเอาแบบฟิตฟิตเลยฟิตฟิตเลยเอาแหวนปากเอาปากแหวนมาชนกันปั๊บนะถ้าปากแหวนมันมาชนกันภายในกระบอกสูบทีนี้ กระบอกสูบมันร้อนมันขยายเข้าข้างในทำไงอ่ะ ปากแหวนมันยิ่งเบียดกันกับกระบอกแหวนมันยิ่งเบียดกันกับกระบอกสูบถูกไหมและไอ้แหวนเนี่ยมันโดนความร้อนมันก็ต้องขยายตัวออกรอบทิศทางถูกไหมมันก็ยิ่งเบียดปอกสูบเข้าไปกันใหญ่ปอกสูบก็ยิ่งสึกเร็วแหวนก็ยิ่งสึกเร็วถูกต้องไหมครับพี่น้อง FC ข้าพเจ้าบอกถูกไหม ตรงนี้นะครับทีนี้ จากข้อมูลตรงเนี้ยนะเราจะวัดให้ดูนะว่าไอ้คว้านหลวมๆเนี่ยมันอยู่ในค่ามาตรฐานของมันหรือเปล่านะ เนี่ยคว้านหลวมๆแบบนี้มันอยู่ในค่ามาตรฐานของมันหรือเปล่านะครับหลวมแบบนี้เลยนะ ค่ามาตรฐานนะเราจะโชว์ภาพขึ้นมาข้างบนให้ทุกท่านได้เห็นนะ ค่ามาตรฐานของรถทุกรุ่นทุกค่ายทุกยี่ห้อนะระยะห่างของปากแหวนภายในกระบอกสูบระยะห่างของปากแหวนภายในกระบอกสูบ เนี่ยระยะห่างปากแหวนภายในกระบอกสูบเมื่อประกอบเข้ากับกระบอกสูบนะ ค่ามาตรฐานอยู่ที่เท่าไหร่เห็นไหม เห็นไหมเขาบอกมาว่าอยู่ที่010ถึง 0.25 อันนี้รถมอไซค์นะรถยนต์อยู่ที่ 0.45 ประมาณนั้นนะอันนี้ แหวนตัวบนเนี่ยเราเอา020นะอันนี้020นะ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า020นะ อันนี้020นะเห็นอยู่นะ 020นะกับ018นะ เนี่ย01แหวนตัวบนเนี่ยเอา020มาสอดเนี่ยฝืดนะฝืด ค่อนข้างจะฝืดเลยแหละนะแหวนตัวบนเนี่ยนะเนี่ย นะก็ได้อยู่ก็อยู่ในพิกัดการซ่อมอยู่นะ020ก็ได้อยู่นะเห็นไหมมันก็ฝืดๆอยู่นะทีนี้เราจะลองเอา025 025มาสอดดูซิมันได้ไหม อยู่ไหนเอ่ย0.25เนี่ยใบสีทองเนี่ย025เนี่ย025นะ025มันไม่เข้าแล้วทีนี้025มันไม่เข้าก็แสดงว่ามันอยู่ในพิกัดการซ่อมอยู่ถูกต้องไหม ไม่ใช่พิกัดการซ่อมมันอยู่ในค่ามาตรฐานของมันอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ แหวนตัวที่2ก็เหมือนกันค่าก็เท่าๆกันเลยนะค่าก็เท่าๆกันเลยนะแหวนตัวที่2เราวัดให้ดูเลยเนี่ย นะที่คุณบอกว่าคว้านหลวมมาแล้วปากแหวนมันจะห่างเนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ได้ห่างหรอกมันอยู่ในค่ามาตรฐานของมันนั่นแหละ นะก่อนที่เขาจะส่งมาขายก่อนที่เขาจะ เอามาส่งมาขายให้เราเนี่ยเขาก็ต้องมีการทดสอบอยู่แล้วเนี่ยได้ 0.25 ได้นี่ฝืดอยู่นี่ ฝืดอยู่นะเนี่ย เวลาดึงออกไปสะบัดไปสั่นเลยนั่นหมายความว่ามันบีบปลายอยู่ นะครับทุกท่านนะมันอยู่ในค่ามาตรฐานของมันนะครับ FC นะดังนั้นไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องว่าคว้านแล้ว ปากแหวนมันจะห่างก็เพราะว่าเขาออกแบบมาให้ปากแหวนห่างอยู่แล้ว นะเขาออกแบบมาให้ปากแหวนคุณห่างอยู่แล้วดังนั้นคุณไม่ต้องไปตกใจกับปากแหวนห่างมันเป็นเรื่องปกติที่เขาออกแบบมาให้มันห่างเพราะว่าเวลาที่กระบอกสูบโดนความร้อนมันก็ต้องขยายตัวเข้าแหวนมันก็ต้องขยายทั้งเข้าทั้งออก ถูกไหมปากแหวนมันจะชิดกันพอดีในขณะที่ เครื่องยนต์ร้อนนะครับ FC ดังนั้นก็นี่แหละนะบางครั้งบางทีที่คุณไปใช้ข้ออ้างว่า เราเป็นช่างกลึงช่างขวานอะไรเนี่ย ข้อมูลพื้นฐานคุณยังไม่มีเลยพื้นฐานคุณยังไม่ได้เลยนะดังนั้นอย่าไปแอบอ้างมันจะทำให้ ช่างคว้านเขาเสียหายนะบอกไว้ก่อนนะช่างคว้านเก่งๆเขาวัดปากแหวนได้เขารู้แต่คุณไม่รู้เลยนะ คนที่เป็นช่างเขารู้ว่าปากแหวนต้องห่าง นะปากแหวนต้องห่างปากแหวนจะไม่ชิดกันนะอันนี้คนเป็นช่างเขารู้เขามีข้อมูลรวมไปจนถึงเนี่ยช่องว่างเนี่ยใส่แหวนลงไปแล้วก็วัดช่องว่างตรงเนี้ย นะ มันก็ยังมีค่ามาตรฐานของมันอยู่นะครับพี่น้อง FC ดังนั้นไม่ต้องไปตกใจแล้วก็ตอบคอมเมนต์ให้สำหรับ FC นะหรือว่า ช่าง <laughs> คว้าน <laughs> คุณพี่ช่างคว้านนะอันนี้ให้ข้อมูลแล้วนะหวังว่าจะจำเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ก็แล้วกันนะก็ขอพูดแค่นี้ก็แล้วกันผมเชื่อว่าคุณไม่ใช่ช่างคว้านตัวจริงช่างคว้านตัวจริงเขาจะรู้เขาจะบอกได้เลยว่ามันไม่มีหรอกปากแหวนยี่ห้อไหนที่จะ สนิทกันนะโอเคไหมคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดี FC